สอง
สวัสดีครับโอ๊ตครับ
สวัสดีครับอาร์ตครับแล้วอยู่กันที่รถยนต์มือสองโอ๊ตอาร์ตโฮมคาร์ชลบุรีครับผม
เต็นท์รถที่ขายแต่รถสวยไมล์น้อยเจ้าของออกมาการันตีเอง 100% เท่านั้น
ลุยได้เลยสำหรับคันนี้ 1.8 EL ปี 2019 Minor Change แล้ว ฟังราคาดีๆนะครับ ไม่ผิดจริงๆ 599 599 ผ่อนประมาณ 10,000 บาท
ไม่ติดเอาใหม่
เอาอีก
ลอง
ผ่อนประมาณ 10,000 บาท เอาอีก ชลบุรีครับผม
สวัสดีครับ ติดแล้วมั้งเนี่ยติดแล้วมั้ง
รถมาละแล้วขอดูของผมก่อน
อ่ะ เดี๋ยวผมเหลาต่อ Honda Civic 1.8 EL Minor Change แล้วปี 2019 599,000 บาท
ครับฟังไม่ผิด
ตัวถังเดิมทุกชิ้นรถเข้าศูนย์ตลอดทุกระยะ
มือเดียวป้ายแดงเข้าศูนย์ทุกระยะ 4 ฮิตรุ่นท็อป minor change แล้ว 599
ประวัติเข้าศูนย์ทุกระยะอะไรไม่ดีสี เปลี่ยนหมดทุกอย่าง
ใช่ครับ
ฟังราคาไม่ผิดถูกกว่ารถปกติประมาณ 100,000 บาท
ถูกกว่าปกติ 100,000 ถูกกว่าป้ายตอนเป็นป้ายแดง 900,000 ฝ่าหายไปเกือบ 400,000
มีประวัติการผ่อนดีฟรีดาว มีสินเชื่อบ้านสินเชื่อรถสินเชื่อบัตรเกิน1 ปีฟรีดาวได้เลย
ใช่ครับ
ค่าจัดค่าโอนฟรีครับไม่เก็บ
ครับผม
หรือว่าจะซื้อเงินสดก็ได้เลยรถไม่เสียแวต 7% ประกันภัยประเภทหนึ่งผมซื้อให้ไม่ได้เอาไปรวมในยอดจัดไม่ได้เอาไปบวกในดอกเบี้ยเท่าไหร่ 20,000 โอ๊ตอาร์ตจ่าย
ฟรีให้
warranty ซ่อมศูนย์1 ปีหรือ 10,000 กิโล
ครับ
บริการฉุกเฉิน 24 ชั่วโมง 1 ปีทั่วประเทศ
ใช่ครับ
เติมน้ำมันให้เต็มถังบวกกล้องบันทึกหน้ารถให้เรียบร้อย
ครับผม
สไลด์ส่งฟรีทั่วประเทศจะอยู่แห่งไหนของประเทศขอให้บอกผมส่งฟรีทั่วประเทศครับ
ใช่ครับ
สนใจอยากเป็นเจ้าของรถคันนี้โทรหาโอ๊ตครับ 094-999-1941 ครับ
โทรหาอาร์ตครับ 094-999-4919
และที่สำคัญครับโอ๊ตอาร์ตโฮมคาร์ชลบุรีเป็นที่แรกและที่เดียวในประเทศไทยมีใบรับประกันตัวถังและเลขไมล์แบบนี้ออกให้หากตรวจสอบพบเจอว่ารถมีชนไมล์ไม่แท้ตัดต่อตัวถังน้ำท่วมผมรับซื้อคืนเต็มจำนวนแถมค่าเสียเวลา 100,000 บาท
ไปเลยดูเลยดีฝ่าว่าไอ้599เนี่ยความสวยมันจะขนาดไหนและทำไมต้องซื้อ
อ่ะ
1เลข21ให้ไหม
ให้
เลข21ให้เลยรถตัวทงตัวถังเดิมทั้งหมดไม่มีชน 100% แล้วที่สำคัญนะคันนี้แม่งได้ minor change แล้วนี่ Minor change แล้วนะ Honda Lane Watch นะ ไปนะ เดี๋ยวดูห้องเครื่องหน่อยดีฝ่า
คันนี้นอกจากจะ Minor Change แล้ว Honda Lane Watch แล้วทีมงานถ่ายอย่างนี้เลย ล้อแม็กเจ้าของเปลี่ยนเป็นตัว RS มาให้เรียบร้อยขอบ 17 นะครับ สวยๆเลย คันนี้พร้อมสีขาวมุกจากโรงงาน มาดูห้องเครื่องมาดูฝากระโปรงกันหน่อยดีกว่า ดู ไล่เลยครับ รอยมาร์คโช้คเดิมหมดไม่มีแกะไม่มีหมุนไม่เคยแต่งไม่เคยโม ฝากระโปรงหน้าไม่มีไขไม่มีแกะแน่นอน 100%
ครับ
นะครับนี
ดูห้องเครื่อง
่
ส
สติกเกอร์
ติ๊กเกอร์มีอยู่ครบ ฝั่งซ้ายฝั่งขวาไม่เคยแกะถอด ซอกเซิร์กเดิมทั้งหมด แก้มซ้ายแก้มขวาเดิมทั้งหมด ชิ้นส่วนเดิมหมด แล้วดูห้องโครงห้องเครื่อง แห้งกริบคือข้อดีคืออะไรไหมคันนี้มือเดียวป้ายแดงสองเข้าศูนย์ตลอด ดูแลอย่างดี
ถูกกว่ารถที่เราขายคันนี้อยากขายถูกไปประมาณ 7-8 หมื่นบาทผ่อนเดือนละแค่ 10,000 บาทท่านได้ Civic 1.8 EL Minor Change มาใช้
กันชนหน้าฝากระโปรง
ไม่มีนิ้วเลย
ไม่มีริ้วรอยแผลสดใดๆทั้งสิ้นล้อแม็กคันนี้ได้เป็นตัวเทอร์โบนะล้อแม็กเป็นตัวเทอร์โบสวย215
ถูก
50 17ยางปี 22 ไม่เปลี่ยน
มิชลินดอกหนาๆ
พอวิ่ง 30,000 โลนะ
เกินมิชลินนี่เกิน
30,000 โลนะอะ
นะครับมือเปิดเป็นโครเมียม
ครับ
นะครับกันรอยให้เรียบร้อย
ครับ
Honda Lane Watch
ครับ
แสดงว่าเป็นตัว EL ตัวท็อปแน่นอน
EL ตัวท็อปสุดแล้วไม่มีท็อปไปกว่านี้
เดี๋ยวดูสีก่อน
เรียบร้อยนะแก้มซ้ายประตู สะโพกไม่มีริ้วรอยแผลสดใดๆทั้งสิ้น
คันนี้ติดตั้งสปอย
ผมเอารถไปส่งไม่สวยมีริ้วรอยแผลสดเบาะแตกเบาะขาดเบาะถลอกรถมีริ้วรอยแผลสดไม่ต้องรับรถ
ถูกต้อง
จะซื้อจัดไฟแนนซ์จอง 2,000 ส่วนที่เหลือ ถ้าจะลาเพิ่มจ่ายหน้ารถหรือซื้อจัดซื้อเงินสดจอง 30,000 ไปรับ569หน้าบ้าน
ถูกต้องสปอยเลอร์หลังมีให้เรียบร้อยเสาอากาศแบบครีบฉลามให้เรียบร้อยโอ้โหดู
อุ้ยดูห้องเครื่อง
นี่ดูภายในดูภายใน เจ้าของติด เปลี่ยนเป็น Kevlar ตรงนี้ดูกันรอยกันด้านในก็มี Kevlar นะสวยๆเลย คันเกียร์ก็มี Kevlar โคตรสวยนะครับตัวนี้คอนโซลสวยๆเนียนกริบเลยนะ
ครับ
เบาะหนังอยู่ในสภาพดีเป็นเบาะหนังรถสีขาวเบาะหนังดำ
บนอาคารบนผ้าคันทล่าหน่อย
มีผ้าลายๆตามหมากรุกแบบนี้
ลาย เหมือนลายตามหมากรุกดูดิคันนี้เจ้าของอยากให้เงียบ
ติดซับไอ้กันเสียงด้วย
รับกันเสียงนะสวยผมบอกก่อน ประตูไล่ประตูต่อ ผมพื้นเต็มคัน เบาะไม่มีขาดใดๆทั้งสิ้นเบาะขาดไม่ต้องรับรถครับเป็นปัญหาของผมไม่ใช่ปัญหาของลูกค้าปัญหาของลูกค้าคือถ้าไม่สวยเหมือนอย่างในไลฟ์ไม่เหมือนอย่างรีวิวพี่ปฏิเสธไปเลย
ถูก
แต่ถ้าเป็นปัญหาของผมผมต้องหารถสวยๆหารถที่มีคุณภาพไม่มีริ้วรอยมาให้พี่แผงข้างอยู่ในสภาพเรียบร้อย
ฟิล์มลามิน่า
อย่างดี
เคฟล่า
ครับ
ติดหมดทั้ง4บานสวยนะสวยนะดูเบาะหลังดิเบาะหลังแทบจะไม่มีคนนั่งเลยดีกว่าเจ้าของรถใช้คนเดียวนะครับเบาะหลังไม่มีคนนั่งสภาพสวยๆริ้วรอยไม่มี
ครับ
Honda Civic 1.8 EL Minor Change แล้วปี 2019 มี Honda Lane Watch ตัวท็อปสุด
ครับ
599
ผ่อนมือนึง
ผ่อนเดือนละ 10,000 บาทไม่ต้องใช้เงินแม้แต่บาทเดียวท่านออกรถได้เลยกันชนหลัง Minor Change มีเซ็นเซอร์มาให้เรียบร้อย
ครับ
คิ้วโครเมียมชายกันชน กล้องถอยหลัง
ครับ
มีไฟเบรกดวงที่3ที่สปอยเลอร์
ครับ
สัญลักษณ์ตัว C เป็นไฟท้ายแบบนี้ตามคอน
FC ต่อไล่นะคันนี้ฝาท้าโอ้ย
เฮ้ยโอ้ยเอ้ยกลิ่นดีว่ะ
คันนี้กลิ่นดีเจ้าของรักษาสะอาดสะอ้านมากผมบอกเลยโอ้โหดูดิซอกเดิม เดิมหมดนะยางอลงยางอะไหล่เครื่องมือมีครบตัวทงตัวถังเดิมเม็ดองเม็ดอาร์คฝั่งฝา ฝั่งซ้าย
ดูฝั่งซ้ายหน่อย มีครบเม็ดอาร์ตมีครบหมด
เดิมหมด ครับ
การันตีโอ๊ตอาร์ตไม่มีมั่วซั่วครับบอกว่าเดิมคือเดิมบอกว่าโดนเราไม่ซื้อมาขายอยู่แล้ว 599,000 บาทฟรีดาวฟรีจัดฟรีโอนซื้อจัดไฟแนนซ์มัดจำ 2,000 มีเจ้าหน้าที่ไปเซ็นให้ถึงหน้าบ้าน
ใช่ครับ
เอารถไปส่งคืนเงิน 2,000 บาท
ไฟแนนซ์ไม่ผ่านติดแบ็คลิสต์ ผมคืนเงินจองแต่
ถ้าซื้อเงินสด
เรื่องไฟแนนซ์ก่อนแต่ถ้าไฟแนนซ์ผ่านแล้วไม่ได้เซ็นสัญญาผมขอเอาเงิน2 บาทนั้นเอาไปเลี้ยงทีมงาน
หรือจองแล้วเปลี่ยนใจไม่เอา
อืม
ไม่เซ็นเอกสาร
อืม
ยึดครับ
อืม
ตอบเลยคุยกันแบบนี้เลยเพราะว่าการจองคือการจองเพื่อให้ได้รถผมเสียโอกาสในการขายลูกค้าท่านอื่นแค่นั้นเอง
ต้องเข้าใจ ครับ
ลูกค้าจองผมไม่ขายใครแต่อยู่ๆเปลี่ยนใจว่าไม่เอาผมยึด
ใช่ครับอ้าวสะโพกประตูแก้มไม่มีริ้วรอยแผลสดใดๆทั้งสิ้นนะผมเล็งกันนะอันนี้นี่มาคุยแบบนี้ป่ะ
จบ
มีติดหนึ่งบางๆไม่ทำนะ ไม่ทำผมว่าไอ้บางๆแบบเนี้ยไอ้ติดหนึ่งไอ้สองติดเนี่ย ที่อื่นไม่น่าบอก
ใช่
ผมบอกผมให้สบายใจก่อนเพราะอะไรผมกลัวปัญหา
ไปถึงแล้วเดี๋ยวมีปัญหา
กลัวไปถึงกันลูกค้ามีปัญหาว่ารอยมันมาได้ยังไงแล้วไม่รับรถผมเสียตังค่าน้ำมัน
ถูก
เสียตังค่าทีมงานเสียตังค่า service เสียค่าบริการต่างๆ
ดูคันนี้ คิ้วขอบยาง อย่างที่บอกครับ รถเจ้าของดูแลดีมาก ขอบยางนี้ไม่มีแตกไม่มีขาดไม่มีฉีกไม่มีเปื่อยเลยนะคันนี้น้องเจ้าของเป็นผู้หญิงใช้รถคนเดียว
ครับ
นะครับ water guard มีครบริ้วรอยตั้งแต่แก้มขวาประตูหน้าขวาประตูหลังขวาสะโพกหลังขวามีรอยอยู่ตรงประตูหน้าขวานิดหนึ่ง
สองจุดบางๆ
ยาง Bridgestone ปี 22 ทั้ง 4 เส้นไม่ได้เปลี่ยน
ล้อแม็กไม่มีริ้วรอยเบาะอยู่ในสภาพเรียบร้อย
ดูเบาะดิดูดอกเบาะคันนี้ดิ
ไม่ได้ใช้
เบาะ คันนี้ภายในหอมมากเลยว่ะ ดูดิเบาะสวยมากเลยนะไม่มีแตกไม่มีขาดนะสติกเกอร์ที่เบาะยังอยู่เลยดูดิ ฝั่งซ้ายก็ยังมี
ครับ
นะครับแล้วมีพรมกันรอยด้วยมีพรมเก็บวัสดุอะไรพรมกันฝุ่นให้เรียบร้อย
แผงข้างอยู่ในสภาพเรียบร้อยไม่มีแตกหัก ด้วยลายคาร์บอนสวยสมบูรณ์ทั้งหมดซีลเซิร์นตัวทงตัวถังเดิมอย่างที่ผมบอกผมมีใบรับรองออกให้อยู่แล้วว่ารถมีชนหนักตัดต่อตัวถังน้ำท่วมรับซื้อคืน599จ่ายค่าเสียเวลา100,000แผงข้างเรียบร้อยและดูลายนะ ถ้าเป็นตามปกตินะไอ้พวกนี้นะ มันก็จะค่อนข้างที่จะแบบ ที่แชร์อันนี้เขา
ถลอก นี่เป็นเคฟล่า
ลายคาร์บอน Kevlar เรียบร้อยสวยๆคอนโซลสวยๆเนียนๆนะครับแบบนี้ นี่ที่สำคัญที่สุด
Honda l e n w a s
ใช่ครับ
สำหรับตัว 1.8 EL เท่านั้น
ท็อปสุดต้องตัวนี้สำหรับเครื่อง 1,800
เบาะไฟฟ้า
ครับ
เบาะคนขับนี่บอกเลยว่าโคตรละสวย นะเบาะคนขับนี่โคตรละสวย 599,000 บาทเดี๋ยวไปดูภายในกันคันนี้ซื้อจากไฟแนนซ์ใช้เงิน 2,000 จากไฟแนนซ์ผ่านผมคืนเงินให้ออกรถไม่ต้องใช้เงินแม้แต่บาทเดียว
ในกรณีฟรีดาวนะแต่ถ้าลูกค้าจะดาวก็
ผ่อนเดือนละ 10,000 บาทถ้าลูกค้าดาว ก็ผ่อนถูกลงแค่นั้นเองการันตีตัวถังและเลขไมล์ 100% อ่ะมาดูกัน อะไร
ผ้าหลังคาไล่มันที่สูงก่อนเลยดีกว่า
โอ้เครื่องสตาร์ทนี่เรื่องกิฟเลย
ผ้าหลังคาสะอาดนะครับเรียบร้อยที่บังดงบังแดดเรียบร้อยสะอาดสะอ้านนี่สะอาดสะอ้านไฟติดซ้ายขวาครบสวยสมบูรณ์
คันนี้ดีคันนี้ดีได้ฟิล์มลามิน่านะครับพวงมาลัยอยู่ในสภาพสวยงามคันนี้บอกเลขไมล์ก่อน 203,000 กิโล
ครับ
นะครับเจ้าของเดียวตั้งแต่ป้ายแดงเข้าศูนย์ทุกระยะ10,000 กิโลอะไรไม่ดีลูกค้าเปลี่ยนศูนย์ทั้งหมดเพราะว่าเจ้าของเดิมคันนี้เป็นน้องพยาบาลเขาขับรถตอนกลางคืนทุกอย่างไม่ดีเข้าศูนย์หมด
ครับผมอ่ะ 1.8 EL ปี 2019 แท้ๆ
ออกเดือน 6
ออกเดือน 6 แท้ๆ ได้รถจากปี
โอ้โห
รถเข้าศูนย์ทุกระยะดูดิ ปึ๊บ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 หารถนี่มีพาไปต่อ
หน้าต่อไปไปต่อหน้าต่อไป
หน้าต่อไป ประมาณนี้รถเข้าศูนย์ทุกระยะสวย
เครื่องนี่ไม่ต้องกลัวนะเครื่องนิ่งกิ้งเลยนะเครื่องนิ่งกิ๊บกล้องถอยดูกล้องถอยก่อน กล้องถอยมีเรียบร้อยใช้งานได้แอร์เย็น
ครับ
นะครับ Honda Lane Watch ใช้งานได้เรียบร้อย
แล้วดูคนตรงกลางให้ใส่คาร์บอนมาหมดเลยนะ
ถู
สวยนะ
ก
สวยเพราะเดี๋ยวแต่ถ้าเป็นของเดิมมันก็อาจจะมีริ้วรอยมานะแต่อันนี้มันกลายเป็นคาร์บอนแล้วมันก็จะไม่ค่อยมีริ้วรอยอะไรใดๆทั้งสิ้นละ
ก็ไม่อาจจะดูว่าเยอะหน่อยแต่ว่ารถเข้าศูนย์ รถไม่เยอะเข้าศูนย์ดีกว่ารถไม่น้อยไม่มี book service ไม่มีอะไรการันตีผมพูดอย่างนี้ดีกว่า
กุญแจโอ้ยกุญแจครบ2ดอกแบบนี้นะครับใบหงใบห้อยมีอยู่ครบแบบนี้นะครับ
ครับ ใช่ใช่ใช่ก็อย่างที่ผมบอกครับโอ๊ตอาร์ตขายไมล์แท้ 100% ถ้าไม่สวยจริงผมไม่ซื้อมาขายแน่นอน
ถูกต้องครับ
คันนี้มารถสวยก็ขายถูกกว่าปกติเอาอย่างนี้ดีกว่ารถปกติขายกันประมาณ
ซื้อไม่แพงคือประเด็นอะซื้อมาไม่แพง
ซื้อมาไม่แพงเราก็ขายถูก
ก็ขายถูก599ผ่อน 10,000 เครดิตดีก็ฟรีทุกอย่างไม่ต้องจ่ายอะไรเพิ่มแล้วได้ครบทุกอย่างส่งฟรี300โล500โล800โลไปเถอะเอาไกลๆอ่ะถ้าอยากได้รถโอ๊ตอาร์ตก็ฟรี
ท่าน ใช่ครับ
ครับผม
ท่านไม่ผิดหวังในการที่ท่านซื้อรถสวยแน่นอน 100% Honda Civic 1.8 EL ปี
ใช่ครับ
2019 599,000 บาท
ฟังไม่ผิดนะ
ฟรีดาวฟรีจัดฟรีโอนฟรีประกัน
ครับ
ไม่ต้องใช้เงินเลยผ่อนเดือนละหมื่น
ที่สำคัญที่สุดไม่เหมือนอย่างในไลฟ์ไม่เหมือนอย่างในรีวิวไม่ต้องรับรถครับ
นะครับเบอร์โอ๊ตครับ 094-999-1941 ครับ
เบอร์อาร์ตครับ 094-999-4919 โอ๊ตอาร์ตเจ้าของโชว์รูมพร้อมบริการครับผม
วันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีครับ